คลิปนี้นะคะก็ห่างหายกันไปนาน ก็กลับมาแล้วในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็คลิปนี้นะเป็นคลิปที่โยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หรือมุมมองในชีวิตตรงของโยนี่แหละ ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับใครนี่ ก็โชคดีนะดีใจด้วย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับใครจริงๆเนี่ย หรือกำลังใครที่แบบว่าไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้ก็ฟังไว้เป็นวิทยาทาน แล้วก็ไปแบบว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นมากๆ หัวข้อในวันนี้เลยนะว่า ทำไมอ่ะการที่เราเป็นเมียฝรั่งเรามีแฟนชาวต่างชาติ และเราไม่เอาพี่น้องอ่ะทำไมเราดูผิด นะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟัง นะ ในมุมมองของเด็กชนบทที่เป็นคนอีสานคนหนึ่งบ้านนอกพูดง่ายๆเด็กบ้านนอกคนหนึ่งละกันที่เป็นทางอีสานแล้วก็ มามีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้ววันนี้โยอยากจะบอกเลยว่าโยเป็นคนหนึ่งซึ่งกล้ายืนได้เลยว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ เรื่องของพี่ของน้อง เป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ญาติพี่น้อง ตาหน้าไว้เลยเขาจะชอบพูดกันเลยในหมู่ญาติว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่เอาใคร มันก็เรื่องจริงเพราะที่ฉันเลือกที่จะ ช่วยเหลือเลือกที่จะให้คนอย่างมีเหตุผล ฟังไว้นะเหตุที่ทำให้คุณทุกข์ในชีวิตอะ ถ้าไม่มาจากตัวคุณเองก็มาจากญาติพี่น้องคือเจ้ากรรมนายเวรตัวติดๆเลยแหละ นะถ้าใครไม่เกิดขึ้นเอาไว้ดีใจด้วย เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอ่ะจะต้องวางตัวเราตั้งแต่แรกๆเลยที่จะเดินเส้นทางนี้นะถ้าใครคิดว่า คุณจะไม่รู้หรอกว่าญาติพี่น้องฉันก็เป็นปะวะ วางตัวตั้งแต่แรกๆเลยจะดีที่สุด สิ่งที่โยวางตัวตั้งแต่แรกๆเลยที่ดีที่สุดคือโยไม่สนใจ เลยว่าญาติพี่น้องจะกล่าวว่าโอ๊ยอีนี่มันไม่เอาญาติพี่น้องมันไม่แคร์ไม่สนใจใครไม่นู่นนี่นั่นไม่มีน้ำใจใจดำใจแรงแล้วแต่ เพราะวันที่กูต้องการความช่วยเหลือวันที่เราไม่มี เรารู้ว่าใครคอยช่วยเหลือเรา โอ้ยลำบากทุกครั้งลำบากใจคิดมากทุกครั้งกับตัวเราเนี่ยวันนี้เราไม่มีฉันรู้ว่าใคร แต่มันไม่ใช่พวกที่พูดแบบนี้แล้วกันแหละ แต่มันไม่ใช่ญาติพี่น้องที่พูดว่าโอ๊ยใจดำไม่เอาพี่เอาน้อง ถึงแม้วันที่เราไม่มีนะตอนแรกๆเลยที่โยเดินเส้นทางสายนี้นะ คุณเชื่อไหม เขาจะคิดว่าเราจะเปย์แบบให้เงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะ ถามว่าดิฉันเลี้ยงข้าวเลี้ยงเหมือนไปกินกันครอบครัวแค่นั้นแหละปกติธรรมดา และ แรกๆเลยคือไม่ได้อวดรวยใส่ใคร อันดับแรกใครมาขอตังค์ยังไม่ได้ให้นะไม่ได้ให้ง่ายๆมันต้องมีเหตุผล เนี่ยเป็นการวางตัวตั้งแต่แรกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณวางตัวคุณรวยมาก มีเงินเข้าเป็นแสนสองแสนอะไรแต่ละเดือนเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกที่อยากจะเกาะ พวกที่หูผึ่งเห็นคนมีเงินก็จะเข้ามาปั่นเกาะนู่นนี่นั่น นะ แล้วเวลาวันที่เราไม่มีล่ะ วันที่เราลำบากเห็นหน้าคนพวกนี้ไหม ไม่เห็นนะ เข้าใจกันไหมว่าทำไมเรายอมให้ญาติพี่น้องเนี่ยไม่ชอบหรือไม่เอาเราเลย เพราะเราก็ไม่เอาญาติพี่น้องเหมือนกัน เห็นตั้งแต่เด็กๆคุณ ทั้งคุณตาคุณยายต้นตระกูลเนี่ยลำบากเพราะญาติพี่น้องทั้งนั้น กลัวเราได้ดีกว่าก็มาและมาขอยืมเงิน เอาไปแล้วเอาไปเลย นะ แล้วไงต่อล้มละลายสิคะทั้งครอบครัว มันไม่มีเงินหมุนน่ะ ทางทำธุรกิจไม่มีเงินหมุน ต้นตระกูลไม่มีเงินหมุน ญาติพี่น้องอยากได้ เป็นทุกข์เป็นลูกบ้านนั้น เป็นทุกข์เป็นไปทุกข์ไปร้อนกับเขาหมด และชีวิตของคุณจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหน เนี่ยเราเห็นตั้งแต่เรายังเด็กๆเราเห็นตั้งแต่ยังเด็กๆเลยว่าการมีญาติพี่น้องเนี่ยแม่งโคตรน่ารำคาญเหมือนหนอนบ่อนไส้ หมาให้มันกินข้าวมันยังรู้บุญคุณนะ แต่ญาติพี่น้องเราบางคนน่ะ ยิ่งให้มันกินยิ่งเลี้ยงดูมันยิ่งส่งเสริมมันมันยิ่งเนรคุณ เห็นไหม แล้วมันสมควรไหม ที่จะเอา ทุกวันนี้นะ เพราะวางพื้นฐานของตัวเองตั้งแต่เริ่มต้น เอาตัวเองให้รอดก่อน ถ้าคุณไม่รอดนะคุณช่วยใครก็ไม่ได้หรอกค่ะ ลำบากลำบนยิ่งต่ำตมไปด้วยกัน ไม่ได้ เราก็บอกนะ ในวันที่คุยกับพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ได้มากันแบบนี้ไง ทางครอบครัวโยเนี่ยจะไทยแท้เลย เอาพี่เอาน้อง มีอะไรช่วยเหลือแบ่งปัน ซึ่งเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่หัวแบบว่า แตกแยกจากครอบครัวมาก และเป็นเด็กในสไตล์ฝรั่งตั้งแต่เด็กๆ เราไม่ชอบ คนเรามันต้องโตด้วย มันต้องแบบว่าได้รับการสนับสนุนที่สมเหตุสมผล แล้วก็ต้องยืนด้วยตัวเอง ก่อนที่จะไปช่วยเหลือใคร ถูกไหม นี่คือสิ่งที่เราแบบ เราก็เลยเข้ากับพวกต่างชาติได้ดี เพราะว่าพวกเนี้ยเขาจะ อย่างที่รู้ว่าเขาไม่เอาพี่เอาน้องนะ ใครสร้างหนี้คนนั้นต้องจ่าย ใครทำอะไรต้องรับผิดชอบ พ่อแม่บางทีมันยังไม่เอาบางทีมันก็น่าไง เราก็ไม่ได้สมควรที่จะไปก๊อปปี้เขาตรงนั้น พ่อแม่เราเราเอานะ เราเอาคนที่มีบุญคุณกับเราในวันที่เราไม่มีอ่ะ โยรู้ว่าใครแล้วโยก็ไม่เคยลืม ทางสไตล์ฝรั่งเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ต่างอย่างที่เรารู้ว่าเขาไม่เอาแบบว่าไม่สมเหตุสมผล แม้บางครั้งญาติพี่น้องกันจริงๆยังไม่คุยกันเลยก็มี ฉันชอบแบบนี้มากค่ะ เพราะอะไร เป้าหมายในชีวิตน่ะ จะไปคิดกับคนนู้นคนนี้มันไม่ได้หรอกคุณ ใครจะว่าดิฉัน ญาติพี่น้องจะว่าโอ๊ย นู่นนี่นั้นไม่เอามันแล้ว มันนู่นนี่นั่นตัด โอ๊ยเชิญค่ะ ไม่ได้อะไรเลย พูดจริงๆ ไม่ได้สะทกสะท้านเลย ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะกระวนกระวายตายเลย เพราะดิฉัน ไปไหนไปคนเดียวหรือฉายเดียวตลอดเกือบทั้งชีวิตเนี่ยไปคนเดียวตลอดไม่ได้เกี่ยวเลยว่าจะต้องมีใครตลอด ในชีวิตมีไม่กี่คนแต่เป็นคนที่มีคุณค่าในจิตใจมากๆเพื่อนก็มีไม่เยอะค่ะแต่มีคุณค่าในจิตใจมากๆ นะวันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งแล้วกันถ้ามันไม่เกิดกับใครก็ดีแต่ถ้ามันเกิดเนี่ยก็อยากจะให้เห็นว่า เพราะเราได้รู้ว่าความที่แบบว่าเหมือนเราทำคุณใครแล้วมันไม่ขึ้นน่ะเราก็ไม่อยากจะทำเขาเคยเห็นมาหาเราเขาเคยคิดว่าเราช่วยได้เขาก็จะมาหาตลอด ช่วยกูกลับไหมไม่เคย ไม่เอาใคร เอาชีวิตตัวเองให้มันรอดแล้วก็ตอบแทนผู้มีพระคุณที่เคยดูแลเคยส่งเสียเรา ก็พอค่ะ วันนี้นะก็เป็นเหตุผล ของเมียฝรั่งคนหนึ่งละกันที่ตั้งแต่เด็กๆมาเห็นความ ยุ่งยากของครอบครัวในเรื่องพี่เรื่องน้องนี่เยอะมาก มันก็เลย ทั้งที่ปู่ย่าตายายก็ไม่ได้สอนอะไรเรื่องแบบนี้นะคำพูดน่ะไม่ต้องพูดค่ะการกระทำอ่ะมันสอนเด็กเราเป็นเด็กเราจำเราเห็นนะแบบโคตรปวดหัวเลยแล้วยิ่งไปวันรวมญาตินะยิ่งไม่อยากจะรวมบอกตรงๆไม่รู้เป็นไรรู้สึกแบบไม่ชอบอ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่ชอบเนี่ยเป็นบุคลิกส่วนตัวนะเราจะแบบยิ่งแม่ไปเรียกคนกลางบ้านมากินข้าวด้วยอะไรไม่เอาไม่ไปไม่กินไม่ชอบ นะถ้าจะกินก็กินแค่นี้ให้มันจบ นะกินก็กินไม่กี่คนแล้วก็ให้มันจบ อย่างนี้ จนกระทั่งวันนี้เพราะเราจำในวันที่เขาเห็นว่าเราอะมีแฟนฝรั่งในวันแรกๆเลยนะเขาขับรถมาไกลมากเพื่อมาขอยืมเงินเพราะได้ข่าวว่าลูกสามี มีสามีฝรั่งเนี่ยดูคนดูสิเห็นแก่ตัวไหมล่ะแม่ก็บอกว่าอ๋อ มันแค่มาแบบว่ามาเยี่ยมไม่ได้มาแต่งไม่ได้มาขอไม่มีอะไรให้หรอก และทุกครั้งเลยคนที่เขาแบบว่าเฮ้ยหาแฟนฝรั่งให้หน่อยหาสามีบอกลูกสาวหาให้หน่อยแม่ก็จะบอกว่า ถ้าไปทำเองได้ให้ไปเลยไม่ต้องมาพึ่งมันเพราะมันไม่เอาใครมันไม่เดือดร้อนกับใครทั้งสิ้นไม่ยุ่งของเรื่องของใครเลยเพราะการที่คุณอยากหาสามีคุณต้องไปหาเองเพราะที่ฉันขี้เกียจมานั่งแปลอักษรนู่นนี่นั่นรับผิดชอบหาคนไม่ดีเข้ามานู่นเนี่ยเอากระดูกมาแขวนคอเพื่ออะไรไม่ค่ะจนกระทั่งวันนี้เราวางภาพลักษณ์เราวางสิ่งที่ อยากให้คนอื่นน่ะทำกับเรายังไงตั้งแต่เริ่มต้นเขาก็จะได้รู้ว่าอะไรที่ทำกับเราไม่ได้และอะไรที่ทำกับเราได้ มีนะ โยมีนะอยู่ดีๆมาหยิบเงินในกระเป๋า ต่อหน้าต่อตาเราเลยไม่ได้ให้ขอก็ไม่ได้ขออยู่มาหยิบไปดิฉันก็ต้องหยิบคืนฉันบอกว่าดิฉันให้ไม่ได้ เกลียดมากพวกแบบเนี้ยคนแก่ทั้งนั้นหัวงอกนี่จะเต็มหัวแล้ว ยังไม่ได้รู้เลยขนาดยายโยแท้ๆนะแกยังไม่กล้าไปหยิบเอาเงินในกระเป๋าดิฉันอยู่ดีๆเอาเงินให้นิสัยเสียค่ะสันดานเสียยิ่งพวกบ้านๆคนแก่บ้านๆนะพวกอย่างเงี้ยชนบทเนี่ยนิสัยเสียมากเราต้องทำ โยก็เลยรู้สึกว่านั้น บอกเขาสอนเขาเองเราจะเป็นคนที่จะต้องวางตัวในช่วงแรกๆเลยนะช่วงของชีวิตอะไรที่คนทำกับเราได้อะไรที่เขาทำกับเราไม่ได้เราวางเลยเพราะวันนั้นถ้าเราไม่วางมันจะคิดว่ามันข่มได้มันก็จะข่มมันคิดว่ามันขอได้มันก็จะขอมันคิดว่ามัน ช่วยให้เราช่วยได้มันก็จะให้ช่วยอยู่ตลอดอย่างนั้นแหละมันจะโตเองไม่เป็น นะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะคะว่าเนี่ยมันเป็นอีกด้านหนึ่งของการที่เด็กชนบทคนหนึ่งเนี่ย ไปมีสามีฝรั่งแล้วมันต้องเจอเรื่องราวในครอบครัวแบบนี้นะเว้ยมันถึง หลายเรื่องนะคนเราเนาะมันต้องผ่านอะไรมาบ้างแหละมันถึงมาเข้มแข็งมันถึงมาแข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้ ก็ สิ่งที่ เราก็อยากจะมาแชร์แค่ในเรื่องตรงนี้นะว่า มันก็ไม่ได้มีคนคนเดียวมันก็เป็นชีวิตของใคร ของใครหลายๆคนที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับโย วันนี้การที่โยรู้สึกว่า เรา เลือกเส้นทางชีวิตเราเราเอาแต่คนนี้เราต้องการที่อยากจะช่วยคือเขาก็ช่วยมันโล่งมากคุณมันสบายมากไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยยืมเงินนู่นนี่นั่นอยากได้นั้นก็มาเมื่อมีเคยให้ไหมเคยได้ไหมไม่ค่ะ เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยอยากได้ซื้อจบ ดิฉันซื้อค่ะไม่อยากจะเป็นบุญคุณการติดหนี้บุญคุณคนเนี่ยโอ้โคตรลำบากเลยพูดจริงๆนะมันแบบไม่ค่อยอ่ะโยเป็นคนไม่ค่อยอยากจะติดหนี้บุญคุณใครพยายามทำอะไรได้ด้วยตัวเองอ่ะจะทำไม่ค่อยจะไปขอความช่วยเหลือจากใครถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ นะวันนี้ก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตที่เอามาแบ่งปันมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยวาสนาของคนเรามันไม่เหมือนกันบางคนมาแบบโยนะพี่น้องนี่พึ่งไม่ได้เลยหันหลังนิดเดียวขโมยเล็กขโมยน้อยหักหลังอยากได้นู่นได้นี่อะไรที่เป็นของเราอะ แต่ วาสนาของชีวิตคู่กลับได้คู่ดี บางคน พ่อแม่ดีญาติพี่น้องดีกลับมีวาสนาชีวิตได้คู่ครองที่ไม่ดีมันก็แล้วแต่เนาะเราก็ว่ากันไม่ได้อันนี้มันเป็น เดสตินีของใครมันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาฟังนะคะประสบการณ์ เหตุผลว่าทำไมการเป็นเมียฝรั่งที่ไม่เอาญาติพี่น้องมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะเรื่องนี้แหละ นะมากคนมากความรำคาญมาให้ข้าวมันกินมันยังรู้บุญคุณแต่ญาติพี่น้องบางคนให้กินมันไปนินทาเราซ้ำนะคะตัดไปเลยดีกว่าไม่ต้องกินต้องหามันและไม่ต้องเอามันและญาติเนี่ย นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู เจอกันใหม่คลิปหน้า เอาไปปรับใช้ดูนะ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น บ๊ายบายค่ะ